สวัสดีพี่น้อง FC เบิดทุกคู่เบิดทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนและพี่น้องพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดภาพมากะเห็น ดอกนี่พี่น้องเอ้ยดอกพี่จังเหลืองๆงามขนาด สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็อยู่ บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ หน้าศาลพี่น้องนี่ ศาลพระภูมิ อาที่เอา เดชพักให้เบิ่งไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่พักเขาก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นผักบัวผักบัวอยู่ประมาณ 4ต้นแล้วก็อันนี้ มักถั่วพี่น้องเอ้ยปลูกใส่กับ งานผักบัวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันเป็นหัวเล็กมันบ่อยากออกพี่น้องเอ้ย ผักบัว ออกแต่หัวใหญ่ อันนี้สิเป็นงานผักซีพี่น้องเอ้ย แล้วก็แตกงอกนี่ อันนี้หญ้าได้พี่น้องเอ้ย ที่เป็น เขียวๆเหลืองๆนี่สิเป็นผักซีเลยพี่น้องเอ้ยหากแตกงอกออก ปลูกขนาดเดียว นี่สิเป็น กกมะละ นี่พี่น้องมะละมาปลูก หากออกพี่น้องมักถั่ว นี่ถั่ว แล้วก็แตกงอกออกพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็มะละ แล้วก็แตกงอกออก มันสิแม่นยังไง เหลือง แล้วก็แตกงอกออกพี่น้องเอ้ย ก็ที่เป็นมักถั่วคือกันมักถั่วผักยาว ตัวนี้ยังสองคุมสามคุมบ่ทันออก ทางนี้ออก
ประมาณอายุ 4 ก็ 4 8นั่นแหละ
ย่างปลาพี่น้องเอ้ย
ก็อย่านี่ไปพวก สไลด์ ลูกใคร บัวนี่ไงลูกใครไม่ชอบเขานี่อะไรตัวนี้
แล้วก็เพิ่งย่างพี่น้องเอ้ย
ลูกใครบัวลูกใครไม่มีอะไรเจ๊เมื่อก่อนเจ๊จงมากเลยเจ๊บอก ได้ผัวก็ผัวไม่มีเสื้อสักตัวเลย
เจ้าคุณเป็น
ข่าวหมดเลย
เหรอ
ขนาดเจ๊ว่าเจ๊มาอยู่
เลี้ยง
บ้านหลังนี้ใช่ไหม
เลี้ยงพี่น้อง
อืม
เขาทำไมผสมให้ของเก่า
อันนี้มัน
มาบุกกันเป็นนี่ไง
2โลคือ
มาแบบนี้
3โลนี่พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้เขา
มาเก็บสดๆเลย อันนี้เป็นตะกร้าที่สอง
แบบผสมกันมันไม่ได้
สมมติว่านะสมมติว่านะมาตีไก่แบบนี้ไง
หนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
ทำไว้วันนี้ใช่ไหมเป็นไง2วันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ข้าวเหนียว
เขาทำไมแล้วก็
ยังบ่ทันขึ้นอายซ้ำ
ไปผสมอีก
ข้าวเหนียว เราใส่แก๊ส
เขาทำอย่างนี้แล้วก็ใครเข้าบุใครพี่เกแล้วก็เขาไปซื้ออะไรนะ พี่เก มาพูดเราบุญนี่แหละเขาไปซื้อแล้วก็กลับมาคัดตัวไง
อืม
เขาซื้อ
มันก็
มีเงินเขาขายแค่เปคี
คึมๆพี่น้องเอ้ย
มาทำมาทำ
มักม่วงพี่น้อง
แอร์ก็ถูกเลย ตอนนี้พี่แม่ขาวเงินแล้วก็ไปอยู่ร้านหมูพี่แม่อยู่ร้านหมูด้วยนะขายหมูด้วย
โอ้ อ๋อ
ไปอยู่
เบิ่งเข้าพี่น้อง อ๋อเหือดหนายเลยพี่น้องเอ้ยคน ไม่ไหวเลย เราก็สิชิดก่อน
ยังไงมันยี่มั่ง
พี่น้องเขาก็ปีนเลย แล้วก็ขโมย ปิดคือเก่า
นะพี่อุร้านที่ใหม่ร้านที่เปิดใหม่เนี่ย
เกียง สบายดีพี่น้องเลย
เขาย้ายไปตรงไหนอ่ะ
คน
ผมไม่รู้ผมไม่เคยไป
มาดีพี่น้อง
ผมไม่รู้
ไม่ใช่ในบางกะปิเหรอ
เราก็สิต้มปลานิลเลยพี่น้องเราก็แช่น้ำ
บางกะปินี่แหละเขาย้ายใหม่แต่ว่ามันตลาดลูกไหนมันมีหลายลูกตลาด
อันนั้นมันออกน้ำข้าวออกพี่น้อง
ว่ามันใกล้
กินอะไรยาย
นะ
ทำกินอะไร
เนี่ยหมู
ฮะ
ลูกสาวมันจะฝากหมูหวานมาให้กิน
เนี่ยหมู
ข้างน้ำ ต้มปลาอะไรพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวเขาก็สวยเลย เก็บเลย มันก็สิมา ต้มปลาให้น้ำเดือดซะก่อนพี่น้องเราจะเอาปลาลง ปลาเขา เราก็สิมาล้างปลา ซะก่อน พี่น้อง เราก็ใส่ใบบักขามแล้วก็ หัวจังไคร้แล้วก็ใบมะขี้หูด2ใบพี่น้อง น้ำกำลังเดือดพี่น้องเลย ปลาเราก็ล้างเป็นที่เรียบร้อย ที่เอาปลาลงพี่น้องเลยต้มสดน้ำเลย ใส่ใบมะขามอ่อน เมนูนี่ต้มปลาพี่น้องเอ้ย นานๆเลยกินเท่าหนึ่ง
เนี่ยต้มปลาต้มอะไรเยอะนะ
<laughs> อันนี้ก็ ยายกับสาวคูดมัน
ถ่ายไปไหนนักหนาเนี่ย
ใส่แล้วทุเรียน
ไม่เห็นนะยายดูเลย
ยึด
ส่งให้ยายมั่งดิ
อันนั้น
ส่งไปกับยายมั่งดิ ยายจะเอาไปโม้ที่บ้านมั่ง
เก็บมิดเลี้ยงอยู่พี่น้อง สด
มีคนให้หมูด้วยเหรอที่บ้าน
ๆมาผิดอาการใด
ฮะ
มีคนให้หมู
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
โอ้ยบ้านยายเอ๋ย
อืม
เราจะคนจังซี่พี่น้องเอ้ยอย่าชูชาเรา
พูดได้ทุกบ้านเลยยายหมู่บ้าน
คิดว่ายายอยู่คนเดียวก็อยู่แต่ในบ้าน
โอ้อยู่แบบ
นี่
หมู่บ้านอะสบาย
ของเฮาก็เดือดแหละ
เช้ามาก็เดิน
เราว่าถ่ายบ่ส่งให้ลาวพี่น้องเอ้ย
บ้านไม่ได้แบบนี้
มันก้อยกับลาวบ่มีเฟซ มีไลน์กันนั่นน่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ส่งให้ลาว น้ำก็เดือดเลย
ของยายแช่แตกหรือยัง
เราก็สิเอาปลาลงบาดนี้พี่น้อง น้ำเดือดเลย ลง มาโตนี่แหละ โอ้ เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้หั่น
เสียเวลาเลยนะ
ก็เอาฝาปิด หม้อไว้พี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องไปเสียเวลาเลือกปลูกอย่างเดียว
ทางนั้นเขาสิเฮ็ด
กวาดทิ้งก็ได้
พริกแกงพี่น้อง
20-30 บาทแล้วนะ
พี่เขา
เนี่ยยังมีนะ
พี่น้องน่ากินพี่น้องเอ้ย หอม ต้มปลานิลเฮาพี่น้องเอ้ยใส่ใบมะขามอ่อน
อะไรนะ ตอนนี้จะมากินอะไรนะ
ปิดไฟบัดนี้ ปิดแก๊สก่อนพี่น้องเอ้ยปิดตัวแก๊สก่อน จะมาปิด
เปล่าเขาไม่กินนะ
อันนี้เดี๋ยวคนมันก็ล้างนะล้างพริกพี่น้องเอ้ย มันก็ล้าง
ตอนนี้
เลื่อนไปเลื่อนมันพี่น้อง
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
ล้างพริกสดๆเลย
กินได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ฟรีได้หมอ
สบายดีพี่น้องอีกสองอีก อีซี สบายดีพี่น้องอีกเทื่อสองพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เอาดี
ต้มปลานิลเฮาต้มนะพี่น้อง มา จักแล้ว เห็นป่นปลาคือป่นกบ โอ้โห
มันมีบอกแกง
ป่นปลานิลโอ้ยป่นปลานิล
ปลานิลนะบ่
นะพี่น้อง อยากเห็นปลานิลเลย
ปลานิลอยากกิน
ป่นปลานิลพี่น้องมา ทุกคนเพิ่นว่าป่นกบ บ้านนี้เทื่อสองพี่น้องเอ้ย ว่าผิดว่าถูกพี่น้อง มามามา นี่กินต้มปลานิล
มันก็ป่นปลานิลบ่
ป่นปลานิลอีก นะครับ เขามาบ่ได้กินนะ <laughs> เมื่อไรจัง
คนมาหลาย เอาพักกินก่อน ไปโอเออกินละ ไปโอ กินเสร็จแล้ว
ใช่
ใช่ปะ
เขามานี่ นิ่มดีพี่น้อง เต็มติด
เราซื้อที่ห้องใหม่
เข้าไหม
อืม เอาไปเอาอยู่
ไป
เอาแม่ ถามเลยเรากินมันป่นกบ อะไรกบแล้ว
หมดละ
อืม บ้านเราบ่มีป่ะ
รู้ไม่เคย
หืม
อืม
ไม่เราก็บ่รู้ค่ะ กบ
เอากันคือกัน
ฮะ
เห็นเอิ้นคือกัน
อืมขึ้นอะไรเนี่ย บ่ได้ โอ้หาแบบนั้น ก็บ่ได้ ว่าก็บ่ได้ ทำไมเราเปิดเนี่ย แล้วก็โทรหาแม่ทำทอะไร
ก่อนเรามาดินเพื่อน
อืม
เราอยู่กล้ามากเลยเนาะ ง่ายบ่นำ มันเจ้าจะสิมานะ งานกับมึง แม่น ไปใกล้ครับ มันจะร้องเอื่อย
อืม
ร้องเอื่อย ง่ายเนาะ เออนั่งที่ มันเตียงยังเข้าไปใน เอาละพี่น้องที่ขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มากะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปไปพี่น้อง